เฮ้ย มึงมานี่ดิ ลูกพี่มึงไปไหน ทำไมโทรหาไม่รับ
เออ ลูกพี่ออกไปข้างนอกครับ เดี๋ยวเข้ามาแล้วครับผม
ถ้าลูกพี่มึงมา บอกมันด้วยนะ ว่าของที่ฝากไว้อะ เมื่อไหร่จะมาเอา แตกหมดแล้วว่ะทำไงดี เฮ้ยพวกเราไปเว้ย
What? เฮ้ย เอ็งทำอย่างนี้ไม่ไว้หน้าพี่เลยนะ
เดี๋ยวคุณออกไปก่อน ถ้าผมไม่ใช้วิธีเนี้ย พี่จะมาเจอผมเหรอ
นี่ เงินสามแสน
พี่ชาย
น้องรัก ที่พี่มาหาเองวันเนี้ย พี่มีเรื่องเดือดร้อนนิดนึงว่ะ พอดี ช่วงเนี้ยพี่ช็อต ขอยืมเงินเองสักสามแสนได้ไหมวะ
มีสิครับพี่ชาย
เฮ้ยฟ้อง เนี่ย คือสมบัติที่ตกทอดจากบรรพบุรุษของพี่ เนื้อทองทั้งหมดเป็นของแท้ พี่เอาไปตีราคามาแล้ว เขาให้พี่อยู่ล้านห้า
โอ้ย
น้องรับมันไว้เป็นของจำนำนะ
จริงๆเราเราก็โตมาด้วยกันนะ เงินแค่เนี้ย ไม่จำเป็นต้องเอาของมาจำนำหรอก
ไม่ได้หรอกน้องรัก ถ้าน้องไม่รับไว้อะ พี่คงไม่สบายใจ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกพี่ แค่พี่บอกผมว่าจะเอาเงินมาคืนเมื่อไหร่ก็พอ
ได้เลย พี่ขอเวลาแค่เดือนเดียว เดือนเดียวจริงๆรับรองพี่เอามาคืนเองแน่
ตามนั้นเลยครับ เดี๋ยวยังไงผมจะให้เลขาโอนเงินให้นะ
มันต้องอย่างนี้สิน้องพี่มา ตอนนี้เงินสามแสนที่พี่ยืมแกไปอ่ะ พี่ก็เอามาคืนเรียบร้อยแล้ว แต่บังเอิญพี่ได้ยินมาว่า ของที่พี่ฝากแกไว้อ่ะ มันได้เสียหายไปแล้วนี่ แล้วแกจะชดใช้พี่ยังไง
ถ้ามันเสีย พี่ก็ซ่อมเองสิ
นี่แก
พี่นี่เล่นละครเก่งนะ
เจ้านายครับ เรื่องที่บอสให้ผมไปทำ ผมทำพลาดครับ
เรื่องเล็กแค่นี้ ทำพลาดได้ยังไง
คุณคะ ใจเย็นก่อนสิคะ เอก ออกไปก่อนไป
เจ้านายคะ
มีอะไร
มีอะไรอีก
เอ่อ คือว่า สมบัติชิ้นนั้นที่เพื่อนเจ้านายเอามาจำนำไว้ ดิฉันไปเช็คราคามาแล้วนะคะ ราคาไม่ถึงสองแสนค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ผมไม่อยากได้มันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คุณออกไปก่อนไป วันนี้ผมไม่มีอารมณ์นะ คุณออกไปก่อน
ค่ะ
นี่แกหมายความว่ายังไง
พี่ฟังผมนะ ผมนับถือพี่เป็นพี่ชายคนหนึ่ง ถ้าพี่เดือดร้อนเงินหนึ่งล้านเนี่ยผมพร้อมให้ได้ แต่ของมูลค่าหนึ่งล้านที่พี่มาให้ผมอ่ะ มันแค่สองแสนเอง พี่กล้าโกหกผมเหรอ พี่กล้าทำแบบนี้กับผมได้ยังไง ฮะ ความไว้ใจอ่ะถ้ามันได้พังไปแล้วอ่ะ ครั้งต่อไปมันก็ไม่เหมือนเดิม ต่อจากเนี้ย คำว่าพี่น้องของเราอ่ะ ไม่มีอีกต่อไป เอกส่งแขก
ครับ ไม่ต้อง น้องรัก พี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้ว
ใส่หัวออกไป ไปดิ
ไปยังบื้ออยู่เลยอ่ะ